อ้ายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถาม พอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถามอีน้องคนงามกินข้าวแลงแล้วกา พอน้องได้ยินก็ปิดประตูดังปัง อ้ายเลยฟังจูงรถถีบออกมา อ้ายคนจนบ่มีวาสนา อ้ายคนจนบ่มีวาสนาจะไปขี่ฮอนด้าหรือยามาฮ่าไปได้จะได้ กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า125กายหน้าอ้ายไป พอน้องได้ยินก็ฟังลุกตามไฟ พอน้องได้ยินก็ฟังลุกตามไฟ แล้วเอิ้นออกไป
พี่บ่าวพี่บ่าวคิดถึงน้องฟลุ๊คไหมครับ
เอ้ พอน้องได้ยินก็จะปิดไตแต่ว่า จะขายนาซื้อกาวาสักกัน พอไปถึงอายจะเบิ้ลน้ำมัน พอไปถึงอายจะเบิ้ลน้ำมันให้น้องแก้มควันตายจังมันสาวมอเตอร์ไซค์ เฮ้ สวัสดีครับ ผม OhmThitiwat ครับ เรามาร้องไปพร้อมๆกันนะฮะ สุดท้ายแล้ว กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า125กายหน้าอายไป พอน้องได้ยินก็ฟังลูกตามไฟ พอน้องได้ยินก็ฟังลูกตามไฟ แล้วเอิ้นออกไป
พี่บ่าว เจี๊ยบละ
พอน้องได้ยินก็จะปิดใจแต่ว่า จะขายนาซื้อกาวาสักกัน พอไปถึงไอจะเบิ้ลน้ำมัน พอไปถึงไอจะเบิ้ลน้ำมัน ให้น้องแก้มควันตายจังมันสาวมอเตอร์ไซค์ ขอเสียงสาวมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ทางบ้านหน่อยฮะ โอ้โห เดี๋ยวไปพบกับหนุ่มมอเตอร์ไซค์คนต่อไปเลยฮะ สวัสดีครับ มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูสุบช้ำสูงูลากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามชายแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตายจงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกย ตื่นน้ำตายใจสลายหลากลงไปใต้ทะเล ใครช่วยได้นะฮะเดี๋ยวทางบ้านก็ช่วยกันร้องได้นะครับ ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม้บางงอนจะทำลายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอปากบอกว่ารักใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแล ปล่อยฉันกลายตื่นตายและฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ กลืนน้ำลายด้วยคำลายที่กล่าวไว้ ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวานที่เกย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวานที่เกย ตื่นน้ำตายและสุดท้ายต้องมาตายเพราะรักเธอ เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวานที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวานที่เกย ตื่นน้ำตายและสุดท้ายต้องมาตายเพราะรักเธอ ที่เคย ตื่นน้ำตายและสุดท้ายต้องมาตาย เพราะรักเธอ
คุณโอมเป็นคนทายก่อนนะฮะ
ได้ครับ
คือเห็นตรงเนี้ยปึ๊บ แล้วผมจะเขียนหนังสือไว้ตรงนี้ฮะ
อืม ครับผม
แล้วคุณจะต้องทำท่าทางหรือว่าจะบอกใบ้อะไรก็ได้ ให้คุณฟลุกเนี่ยตอบให้ถูกนะครับ
ครับ
ภายใน 90 วินาที ใครที่ทายถูกว่าจะตอบถูกกี่คำใช่ไหมฮะ อย่างสองคนนะฮะสองคนนี้นะครับ คือมีแผ่นหนึ่งเนี่ยมี 20 ใบ
อืม
นะฮะ ก็คือให้ทำ90 วินาที
ครับ20 ใบ
ทำถูก 20 ใบ
90 นาที
90 วินาทีครับแหมจะทำถูกสองคนทำถูกกี่ใบนะฮะอย่างเช่นถ้าถูกหมดก็คือ
น่าแน่ ครับผม
40
โอ้โห
ใช่ไหมฮะ อ๋อชุดละ10โอเค ถ้าเกิดสมมติว่าสองคนทำถูกหมดก็คือทายสูงสุดที่ 20 ต่ำสุดที่ไม่ได้เลยนะฮะ
ได้ครับ เฮ้ย
ดูถูกขนาดนั้นนะฮะของรางวัลนะครับเป็น
ประมาทประมาท
Lazada Wallet มูลค่า 300 บาทนะครับ
ครับ
ครับ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
นี่แหละครับ เกมนี้นะครับ ชื่อเกมว่าเกมทายคำด้วยท่า พร้อมแล้ว เริ่มครับคำแรก
กลางทะเลครับผมกลางทะเล
กลางทะเลมหาสมุทรเหรอฮะ
เป็นอะไรฮะที่เป็นแบบหมู่อะไรฮะเกาะอะไรฮะเกาะ
เกาะ
ก็
เกาะพีพี เกาะช้าง
เกาะช้างครับถูกครับ
โอเคถูกต้องครับ
นี่ฮะทำอะไรฮะ
ตัดผมฮะ
จะโอเคครับ
โอเคถูกแล้วครับ
เฮ้ยถูกแล้วเหรอ
อ้าวอะไรพูดเลย
ข้ามก่อนครับข้าม
ทำไมอ่ะ
ข้ามทำไมอ่ะ
มันไม่ถูก
ข้ามได้ไงคำนี้ฮะเฮ้ยเอามา
อะไรอ่ะ
พี่เองคุณหนูขี้อายกับอะไรฮะ
เจ้าชู้เหรอ
คุณกับอะไร
คุณชาย
คุณจะอะไร
เอาต่อกันต่อกัน
คุณชายเจ้าชู้
โอเคถูกต้องครับ
อันนี้
เอ๊ะ
อันเดิมครับ
เอาไป
งำงำ
มอเตอร์ไซค์
เฮ้ยโอ้โห
โอเคข้ามครับข้าม
อะไรอ่ะ
นี่ครับ
ฮู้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 
ลิงอุรังอุตัง
อีกตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
คิงคอง
โอเคครับ
โอ้โห
โหยถ้าโกรธแล้วทำอะไรครับโกรธแล้วต้องทำอะไร
โกรธก็งอน
โกรธแล้วต้องพี่ต้องทำอะไรถ้าหมุดฟุกกด
ขอโทษ
แล้วต้องทำอะไรอีก
ขมาขอขมา
ไม่ใช่
ไหวเลยไหมโอ้โห
โอ้ยทำยากไปแล้วโอเคไปครับอย่าข้ามครับข้าม
มา
อ่ะ เราคือใครฮะเจ้าอะไร
เจ้าอะไรเหรอเจ้าแก้มก้อน
อ่า
เฮ้ยชื่อเขาเหรอ
ครับผม
ผมไม่ได้แกล้งนะฮะอ่ะ
เวลาแบบตื่นเอ้ยหลับแล้วทำอะไรฮะตื่นตอนเช้ามาตอนเช้า
ฝัน แปรงฟันล้างหน้า
ตื่นตอนเช้ามา
ละเมอ
ตื่น
ทำอะไรอ่ะตื่นมา
ข้ามครับข้ามเออถือถูกครับตื่นนอน
มาถูกแล้วนะฮะโอเค
ตื่นนอน
อ้าว
อ่า
อันนี้ต้องเล่นแล้วแหละ
โอเค อันนี้ ก็คือแบบรู้สึกดีด้วยครับรู้สึกดีด้วย
ชอบ
หมดเวลาแต่คำนี้ผมต้องอยากให้ได้
อ๋อ รู้สึกแบบคือแบบ
รัก
น่า ทำอะไร
แอบรัก แอบชอบ
ไม่
เฮ้ย
พูดไปแล้วพูดไปเลย
say
แบบพูดกับคนในครอบครัวพูดกับใครพูดกับแฟนกับ
อย่างเช่นคำว่าอะไรครับ
โอเคผมเฉลยให้เลยฮะบอกรักบอกรักบอกรัก
บอกรักเอาเมื่อกี้ก็บอกแล้ว
โอเค ทั้งหมดที่ได้นะฮะ6คำนะครับตอนนี้มี6คำแล้วนะครับมาดูที่ฝั่งของคุณฟลุ๊กกันดีกว่าจะเป็นคนที่ใบ้คำนะครับตอนนี้มี6แล้วนะฮะใครที่ทายต่ำกว่า6นี่ถือว่าผิดไปแล้วนะครับเพราะว่า2คนรวมกันนะฮะเอาละตอนนี้พร้อมแล้วไปตามคุณฟลุ๊กบ้าง1
ครับ อืม ครับผม
2 3เริ่ม
อันแรกเป็นลักษณะนิสัยอย่างหนึ่งอ่ะที่เวลาแบบแมวชอบทำอะไร
ทำท่าก็ได้
ขี้อ้อนครับ
เอออ้อน
โอ้โห
หนูเป็นใครเมื่อ
เอาครับ
หนู
กี้พี่โอมเป็น ชื่ออะไรอะคุณชายอะไร
คุณชายเจ้าชู้
อะไรอันนี้อะไร
คุณหนูขี้อาย
อ่าถูกต้อง
ทำท่าก็ได้ครับ
เนี่ยทำอะไร
จงจุ๊บ
ส่งจูบ
โอเค
เวลา เวลาแบบพี่โอมไม่ได้ดั่งใจอ่ะ ทำยังไง
โกรธ
ไม่โกรธอีกคำหนึ่ง
งอแง
ไม่ได้งอแงเกือบถูกแล้ว
ฟังครับฟังเวลาน้อยครับ
ฮะฟัง
ฟังครับ
ฟัง
ฟังนะครับ
เวลาแบบว่า
งอน
งอน
โอ้ถูกครับ นี่แหละ
อีกชื่อหนึ่งอ่ะที่เรียกฟุกอ่ะ
เจ้าแก้มก้อน
ไม่ใช่
เฮ้ย
น้องน้ำฝน
เฮ้ย
ไม่ใช่
เจี๊ยบ
อะไรโอเค
โอเค
เจี๊ยบลูกเจี๊ยบ
โอเค
ลูกเจี๊ยบ
เอาละ
เพลงที่พี่โอมเพิ่งร้องอ่ะ
บอกรักในใจ
อ่า
ว่าแล้วผมก็จะพูดเมื่อกี้แหละ
<laughs> อุ้ยคำนี้ยากอ่ะ
จะข้ามไหม
ข้ามก่อนก็ได้ครับ
เอามา
อืม
ฟัง
คำที่แบบว่า แฟนๆชอบเรียกพี่โอมว่าอะไรตัวใหญ่ๆสี
หมีครับ
อะไรก่อนมันมีสองพยางค์ครับ
ลูกหมี
ไม่ใช่ลูกสิไม่เป็นลูกยังไงล่ะ
ลูกหมีเลยเหรอ โอ้โห
<laughs> คุณหมีพ่อหมี
ไม่ใช่อ่ะพ่อหมีครับผม
โอเคถูกต้องครับมา
ครับ
เวลาแบบว่าทำงานเหนื่อยๆแล้วทำยังไง
ทำท่าก็ได้
ง่วงครับ
ง่วงไง
ง่วงนอน
ถูกต้องครับผมฟุกเป็นคนลักษณะนิสัยยังไง
ก็ กวน
ไม่กวนสิแต่ว่าบางทีแบบว่าเอ้ยไม่กล้าจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ขี้อาย
เกือบถูกละอีกคำนึง
ขี้อ้อ
หมดเวลา
เขินอาย
เขินอาย
โอ
ได้นะครับ
้
เออขี้อายเหมือนกัน
เหลือ อีกอันนี้อาจจะทายยังไง อันนี้
อันนี้เหรอเอาไงดีอะ
คำนี้นะครับ ทาย
บางทีแบบว่า
แบบ
ห้าวๆเขาเรียกว่าอะไรอะ
ฮะ
ห้าวๆอย่างเงี้ย
ห้าวห้าว
บางทีแบบห้าวๆแล้วตะโกนออกไปเอาไงวะไม่เข้าใจเหรออะไรเงี้ย
อยากมี
ทำไงเขาเรียกว่านิสัยยังไง
นิสัยห้าวหาญ
ไม่ใช่ห้าวหาญดี
นิสัย
สองพยางค์สองพยางค์
เหิมเกริม
เกือบละเกือบละ
ฮึกเหิม
พี่โอมอ่ะทำไมไม่ทำอย่างนี้อะทำไมอย่างนี้
ผมว่ามันน่าจะยากไปไหม
เขาเรียกว่าอะไร
ผมยอมแล้วผมยอม
คำนี้ ดูเลยแล้วกันพี่ครับ
เกลี้ยวกล่อดอ๋อโทษครับ
ถ้าเป็นคุณจะใบ้ไง
ผมก็ประมาณเขาเนี่ยแหละครับ
อ่ะทั้งหมดได้กี่คำครับ คนแรกนะครับคุณ
อ่ะฟุกฟุกฟุกอ่ะพี่โอมฟุกหรือพี่โอมก่อน
ฟุกได้เท่าไหร่ครับ ฟุกได้6นะครับพี่โอมทายถูกกี่คำครับ6เท่ากัน8กับ6นะครับรวมกันเป็น เท่าไหร่
14 ครับ
14 ครับ
อ๋อเหรอ14ครับ เอาใครที่ทาย14มานะครับก็เตรียมตัวเลยนะครับว่าคุณตอบถูกนะครับโอ้โหเกมนี้ก็เรียกว่า
ครับ
ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะฮะ
ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายฮะ
ใช่ฮะ
ทั้งคู่นี่เรียกว่าทายถูกกันเกือบหมดนะฮะ
ครับ
ขาดไปไม่กี่คำเองนะครับ
เพลงสุดท้ายก่อนจะจากกันไปนะฮะ เจอเธอไกลๆก็ใจวิว ตัวมันจะปลิวให้ได้เลยโธ่เอ่ยอุตส่าห์เก๊กหน้ามาตั้งนาน
ถ้าไม่ได้มองก็ดันเขิน บางทีเพลินๆก็ซ้อมลบสายตาจะอายละนา ใครระงับอาการให้ที
Yeah. หายใจเข้าก็หาเธอ
หาเธอ
หายใจออกก็หาเธอ
หาเธอ
เป็นอะไรมากไหมใจลอยแบบนี้
หายใจเข้าก็หาเธอ
หาเธอ
หายใจออกก็หาเธอ
หาเธอ
แต่ก็โอเคนะก็มันเหนื่อยดี
เดินไปเดินมาก็คิดถึงใจเราก็ยังไม่ถึงเธอยิ่งเจอ ก็ยิ่งเพลอทำตัวประมาท
ถ้าไม่ได้มองก็ดันเขินบางทีเพลินๆก็ซ้อมลบสายตาจะไอกลา แค่ระงับอาการให้ที
หาย
ใจเข้าก็หาเธอ หาเธอ หายใจออกก็หาเธอ หาเธอ เป็นอะไรมากไหมใจลอยแบบนี้ หายใจเข้าก็หาเธอ หาเธอ หายใจออกก็หาเธอ หาเธอ แต่ก็โอเคนะก็มันเหนื่อยดี
โซโล่ พร้อมกันนะฮะ
หายใจเข้าก็หาเธอ หายใจออกก็หาเธอ เป็นอะไรมากไหมใจลอยแบบนี
ทุกคนทั้งบ้านเฮ้อพร้อมกันนะฮะ
้ หายใจเข้าก็หาเธอ หายใจออกก็หาเธอ แต่ก็โอเคนะก็มันเหนื่อยดี ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะรักเธอเนี่ย
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับ
ครับ
ทั้งผมโอมและน้องฟลุก
ครับครับผม
นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พร้อมๆกับ Lazada
ครับ
ยังไงฝากทุกคน ติดตามนะฮะ
ใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกับพวกเราใหม่โอกาสหน้านะครับ
แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนวันนี้พวกเราและ Lazada ขอตัวลาไปก่อน จุ๊บ
สวัสดีคร
ๆสวัสดีครับ
ับ
เฮ้ย
หายใจออกก็หาเธอ เป็นอะไรมากไหมใจลอยแบบนี้
เต้นแล้ว แบบ
Yeah.